วันนี้นะคะจะลองเอาเลขของพ่อทองใบ เลขทศนิยม เลขของพี่ใจดีนะคะ มาจับวินกันดูนะคะ แนวทางก็น่าสนใจอยู่นะคะ ได้2ตัวบนล่างอยู่ เดี๋ยวเริ่มจากแนวทางของพ่อเลยนะคะ เอางวดแรกเลยนะคะนี่ ที่ได้เลขแกมานะคะ แกได้5มันชนกันก็เอามาตัวเดียวเนาะ5ของพี่ใจดีนะคะ ของพี่ใจดีได้6กับ7นะคะ6กับ7เด่น6เด่น7ทีนี้ เลขทศนิยมนะคะ เลขทศนิยมได้5กับ6ทีนี้5กับ6มันชนกันนะคะ ก็เราก็ไม่ต้องเอามาเนาะ ก็จะได้2ตัวนะคะ5 6 5 7แล้วก็6 7ผลคือนะคะ ผล ก็เอาเด่นนะคะ เด่นของพ่อคือ5นะคะ แกได้5กับ5ก็เอามาตัวเดียว ของพี่ใจดีนะคะ ได้6กับ7นะคะ เอาแถวแรกเนาะ แถวแรกนะคะ แกได้6กับ7นะคะ ส่วนเลขทศนิยมได้5กับ6นะคะ5กับ6ก็ชนกันกับเลขของพี่ใจดีนะคะ ทีนี้เราก็จะได้2ตัวคือ5 6 5 7 6 7นะคะ เอาเด่นมัดรวมนะคะ ก็จะได้70375นะคะ ทีนี้นะคะ เด่นงวดที่แล้วนะคะ พ่อเขาได้5กับ2งวดนี้ไม่ชนกันนะคะ5กับ2พี่ใจดีได้5กับ6นะคะ5ชนกันก็เอามาแค่ตัวเดียวคือ6เนาะ ทีนี้นะคะ เลขทศนิยมได้9กับ2นะคะ เลขทศนิยม ได้9กับ2 2ชนกันไม่ต้องเอามาค่ะ ทีนี้เราก็จะได้เลขนะคะ5 2 5 6 5 9 2 6 2 9แล้วก็6 9นะคะ ผลรางวัลออก ผลคือ669ล่าง50เป็นการเอาเด่น3สูตรนี้นะคะมาจับวินกันเนาะ ทีนี้งวดปัจจุบันนะคะที่จะถึงนะคะ16ตุลาคม2565ของพ่อทองใบได้3กับ1นะคะ3กับ1เลขทศนิยมได้6กับ9ทศนิยมได้6กับ9นะคะ6กับ9ทีนี้ เลขของพี่ใจดีได้0กับ1นะคะ เลขพี่ใจดีได้0กับ1นะ ไอเลขนี้นะคะน้องใบเฟิร์นเติมเองนะคะเพราะว่า งวดที่แล้ว มันเดินมาแค่แต้มเดียวไอ2แต้มนะคะก็เลยเดินมาอีกแต้มหนึ่งเป็น9งวดนี้ก็เผื่อไว้นะคะเดินมาอีกแต้มหนึ่งเป็น7เนาะ ได้เด่นมา0กับ1นะคะ1ชนกันก็เอามาแค่0 2 4 5งวดนี้เลขเยอะนะคะ เพิ่มตามจำนวนงวดเลยนะคะ3 4 5 <laughs> งวดนี้นะคะ3งวดนี้4ตัวงวดนี้5ตัวเลยนะคะ พอถึงงวดที่จะ ฟันนี่ก็หลายตัวเลยนะคะ ก็ลองไปเลือกกันดูนะคะ3 1 3 6 3 9 3 0 1 6 1 9 1 0 6 9 6 0แล้วก็90นะคะ ทีนี้เราก็จะเหลือตัวเลขนะคะให้ เราได้ ไปซื้อลอตเตอรี่กันนะคะ งวดแรกนะคะงวดแรกเลขมันชนกันเยอะนะคะก็เลยเหลือแค่3ตัวเนาะ ผลรางวัลคือ57นะ งวดนี้ได้69ตรงค่ะ งวดต่อไปนะคะ งวดต่อไปจะเป็นตัวไหนแต่น้องใบเฟิร์นชอบตัวนี้นะคะ69ที่น้องใบเฟิร์นบอกว่าได้แนวทางมาจาก เลขท้าย3ตัว หมุนครั้งที่1รางวัลที่2 แต่คิดว่าล่างน่าจะมีเด่น6เด่น9นะคะ เพราะว่า2เลข3ตัวท้ายรางวัลที่2นะคะ คือ6 966เอ้ย996นะคะ พูดผิดคือ996นะคะ จะต้องมีเด่นแน่ๆนะคะ อย่างงวดก่อน3ท้ายรางวัลที่2หมุนครั้งที่1คือ540ล่างมันก็ออก50นะคะ สังเกต จาก ผลรางวัลตรงนั้น ก็เลยคาดเดาว่า2ตัวท้าย2ตัวล่างจะต้องมี6และมี9นะคะ จะต้องมี6และมี9ถ้าหากจะซื้อลอตเตอรี่ก็ให้เล็งไปที่นะคะ6กับ9เนาะ6กับ9นะคะก็หลายตัวอยู่เหมือนกันนะคะเนี่ย หลายตัวเหมือนกันนะคะ อ้าว ก็ต้องขออภัยนะคะถ้าหากตัวเลขไม่ชัดนะคะ น้องใบเฟิร์นได้สอมเบิงนะคะซอมเบิงว่า เอ๊3สูตรนี่เอามาจับวินกันได้เนาะ ถ้าซ่อมเบิงดีๆมันกะ จับวินกันได้นะคะเอามามัดรวมกัน3สูตรนี่นะคะ เพราะตัวเลขมันก็ จับวินกันได้นะคะ มันก็มีความน่าจะเป็นอยู่นะคะ ผู้ใดมักตัวใดก็เลือกเอาเนาะค่ะพี่น้องจ้าแต่ถ้าลงทุน2 4 6 8 10 10หางบนล่าง บ่แน่ใจว่าจะได้กำไรหลายบ่เนาะค่ะถ้าซื้อเบิดนี่เนาะ หรือจะหาเลขดับมาตัด แต่ต้องเป็นดับที่แม่นๆหน่อยนะคะ ถ้าดับไม่แม่นนี่ก็จะพลาดโอกาส รางวัลไปเลย นะคะ เราก็มาดูมาติดตามผลกันใน 16 ตุลาคมว่าแนวทางมัดรวม 3 สูตรเลขเด่นนี้จะ มีผลไปตรงกับรางวัลในงวด 16 ตุลาไหมเนาะ จังใดก็ฝากแนวทางไว้เนาะค่ะพี่น้อง เด่นๆแต่ที่ใบเฟิร์นฟันไว้ก็คือฟัน6เนาะ ใบเฟิร์นฟันงวดที่แล้วใบเฟิร์นฟัน9เนาะ มักเก้าก็มักห้านี่ล่ะ มักเก้าก็มักห้างวดนี้มักเด้อค่ะมัก6มัก6ก็มัก9นี่ล่ะ งวดที่แล้วมักเก้าก็มักห้าแต่ว่าบ่มานำกันเนาะค่ะพี่น้อง9กับ5บ่มานำกันเนาะ งวดที่แล้วก็แต้มเดียวที่ว่ามัก6 7 7 6ก็ออก75งวดเมื่อกี้มัก95ก็97ก็ออก คนละแต้มก็คือเหมือนเว้นไว้ให้หวยออกนะคะพี่น้องจ้า งวดนี้ก็จักสิแต้มเดียวหรือบ่หรือว่าสิได้ตรงๆก็บ่จักเนาะค่ะ ท้ายคลิปเนาะค่ะ ท้ายคลิป ได้น้องได้เลขหลักหน่วยมานะคะหลักหน่วยแม่นๆที่เพิ่นได้มากันหลายงวดนะคะ เพิ่นบอกว่างวดที่แล้วเพิ่นได้หลักหน่วยเก้านะคะ หลักหน่วยเก้า งวดนี้เพิ่นได้หลักหน่วยคือหนึ่งนะคะ เพิ่นว่าหนึ่งคือหน่วยบ่ฮู้ว่าจะบนหรือล่างเนาะค่ะ ได้มาจากใน Facebook นะคะ เห็นเพิ่นบอกว่าได้มาหลายงวดแล้วนะคะน้องใบเฟิร์นก็เลยอยากมาแบ่งปันเบิ่งถ้าหากซื้อก็ซื้อแบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามันอยู่ในชุดนี้ ก็จะโชคดีมากๆเลยนะคะ เพราะว่ามันหน่อยหางมากถ้าเลขหนึ่งหลักหน่วยก็สิเป็น31 61 91เนาะค่ะพี่น้อง ถ้าหนึ่งมาหลักหน่วยจริง ๆนะคะ ถ้ามันอยู่ในชุดนี้นะคะ มันก็จะเป็น31 61 91เนาะพี่น้อง แนวทางใบเฟิร์นก็มีเพียงเท่านี้เนาะค่ะ พี่น้องจ๋าฝากไว้พิจารณาซ่อมๆกันไปเนาะค่ะ โชคดีมั่นๆค่ะ